สวัสดีครับเป็นจากช่อง Extra Channel นะครับสำหรับวันนี้นะครับวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ก็วันนี้ก็มีประเด็นเรื่องของข่าวคราวเกี่ยวกับการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาทในประกันสังคมมาตรา สามสาม สามเก้า แล้วก็ สี่สิบ มาอัปเดต ให้ฟังกันนะครับสำหรับสมาชิกทุกท่านเลยนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับก็ หลังจากที่ ประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมานะครับ ทางเว็บไซต์ประกันสังคมได้มีการเปิดระบบให้เข้าไปเช็คตรวจสอบว่าคุณมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาหรือเปล่านะครับ สำหรับการเปิดให้เข้าไปตรวจสอบในรอบนี้นะครับ ถ้าดูจากตัวอย่างที่ผมลงไว้ให้เมื่อวานนี้ในคลิปเมื่อวานนะครับ จะเห็นว่า ตัวข้อมูลที่มีการแจ้งเข้ามานะครับ จะเป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ฉะนั้นในการเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ในการรับเงินเยียวยา สามารถที่จะตรวจสอบได้เฉพาะ สิบสาม จังหวัดแรกนะครับ ที่มีการลงทะเบียนในเดือนกรกฎาคม และในส่วนของ สาม จังหวัดถัดมา ถ้าเกิดว่าใครที่ลงทะเบียนในเดือนสิงหาคมนะครับ ตัวระบบอาจจะยังไม่ได้ทำการอัปเดตเข้าไปนะครับ ซึ่งถ้าเข้าไปตรวจเช็คเนี่ยก็จะขึ้นมาให้เห็นว่าไม่ได้รับสิทธิ์ดังนั้นนะครับสำหรับใครที่สมัครในช่วงของเดือนสิงหาคมนะครับ ที่อยู่ใน สาม จังหวัดหลังบวกกับอีก สิบหก จังหวัดถัดมานะครับ คุณสามารถเข้าไปเช็คตรวจสอบสิทธิ์การรับเงินเยียวยาได้อีกครั้งหนึ่งในวันที่ สิบหก สิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ก็แนะนำว่าควรจะต้องเข้าไปทำการตรวจสอบเช็คสิทธิ์ของตนเองอีกครั้งหนึ่งหลังจากวันที่ สิบหก สิงหาคมนะครับในอีกประเด็นหนึ่งนะครับ ก็คือเมื่อวานนี้เองนะครับ วันที่ สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ก็หลายๆคนน่าจะทราบแล้วนะครับ ว่าในกลุ่มของมาตรา สามสิบสาม ที่อยู่ในกลุ่มของ สิบ จังหวัดแรกบวกกับอีก สาม จังหวัดถัดมานะครับ ได้รับยอดเงินเยียวยาแล้วเรียบร้อยนะครับ โดยที่ สิบ จังหวัดแรกจะได้รับยอดเงินวันที่ สี่ ห้า หก ที่ผ่านมา แล้วก็อีก สาม จังหวัดถัดมานะครับ ได้รับยอดเงินวันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมานะครับทีนี้ในตัวระบบเองก็ได้มีการเปิดให้เข้าไปทำการเช็คตรวจสอบนะครับ หรือว่าเข้าไปดำเนินการแก้ไขข้อมูลต่างๆ เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับ เมื่อวานนี้เองวันที่ สิบสาม สิงหาคมนะครับ ก็เป็นรอบของการโอนเงิน ยอดเก็บตกสำหรับในกลุ่มของมาตรา สามสิบสาม ที่อยู่ใน สิบ จังหวัดบวกกับ สาม จังหวัดถัดมานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ อาจจะติดขัดเรื่องการรับโอนเงินด้วยสาเหตุใดก็ตามนะครับ ถ้าได้มีการแก้ไขเรียบร้อยแล้วมีการผูกบัญชีพร้อมเพย์เรียบร้อยแล้วนะครับ ณ วันนี้เองนะครับ คุณสามารถเข้าไปทำการตรวจเช็คได้แล้วนะครับ ว่าในบัญชีของคุณนั้นมียอดเงินโอนเข้ามาแล้วหรือยังนะครับ เป็นรอบเก็บตกสำหรับ สิบ จังหวัดบวก สาม จังหวัดในมาตรา สามสิบสาม นี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้มาแจ้งข่าว สอง ประเด็นนี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีข่าวอัปเดตมาเพิ่มเติมให้อีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe ปุ่มสีแดงข้างล่างให้ด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ